สวัสดีค่ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์และแตงโม ภัทรธิดา เต็มที่ในฉากนี้ของละครนักสู้มหากาฬถึงกับเอ่ยเลยว่ายอมทนเจ็บอยู่หลายเทค เพื่อแฟนๆชาวเจ็ดสีเลยค่ะ
นางเอกเจอทางตันทีไรฮีโร่ชุดดำก็ปรากฏตัวทันทุกที แต่การยื่นมือช่วยเหลือของนักสู้มหากาฬครั้งนี้ สร้างความร้าวรานให้กับแตงโม ภัทรธิดาไปทั้งตัวค่ะ จะอะไรซะอีกก็เบื้องหลังการถ่ายทำแตงโมได้ประสบการณ์ใหม่ห้อยโหนบนสลิงเป็นครั้งแรก จากที่เคยเป็นสาวชอบความท้าทายเจอพิษสลิงเข้าไป แตงโมบอกว่าถ้าไม่นึกถึงหน้าแฟนละครเจ็ดสีขอบายไปนานแล้วค่ะ ส่วนเวียร์ ศุกลวัฒน์เจอมาหลายเรื่อง แต่ก็ยังยืนยันว่ายังไงก็ไม่ชินสักทีค่ะ
บอบช้ำกันหมดอ่ะ
ตั้งแต่8 โมงเช้าอ่ะยันกี่โมงไม่รู้ว่าแล้วก็เป็นวันที่แบบถ่ายสลิงล้วนๆ
ขึ้นทีก็โอ้ยลงทีโอ้ยอะไรเงี้ย
บอกได้คำเดียวว่าพระนางเต็มที่กันสุดๆ รอติดตามนักสู้มหากาฬคืนนี้นะคะ